ภณณวัสน์ ยอมเลิกแฟนเพราะอยากเป็นดารา เป็นพระเอกคลื่นลูกใหม่หุ่นชวนมองของช่องสามค่ะสำหรับภณณวัสน์ผู้พันทัดศรี ที่เจ้าตัวได้มาเปิดใจถึงเรื่องความรักโดยบอกว่าโสดมาห้าปีแล้วซึ่งเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆเหตุผลที่ต้องเลิกกันเป็นเพราะตัวเขาที่ทำงานหนักทั้งเรียนในมหาวิทยาลัยทั้งเตรียมตัวในวงการบันเทิงทั้งฟิตหุ่นเข้าฟิตเนสจึงกลายเป็นไม่มีเวลาให้กับฝ่ายหญิงจนเป็นเหตุให้ต้องลดสถานะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะคนก็อาจจะบอกว่าอ้างเวลาอีกแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเขาเลยเพราะวันๆผมต้องไปฟิตเนสออกกำลังกายกลับมาดูบทละครถ่ายละครไหนจะทำงานส่งอาจารย์อีกมันดูเวลาน้อยโฟกัสมันไม่ได้ด้วยแต่พลก็ยังกล่าวอย่างมั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ถ้าเขาตัดสินใจจะมีแฟนแล้วจะไม่เจ้าชู้เลยค่ะโดยสเปคผู้หญิงที่พลเห็นที่ไรหัวใจเต้นแรงก็คือเป็นผู้หญิงยิ้มง่ายยิ้มแล้วโลกสดใสผมแพ้คนที่ยิ้มแล้วโลกสดใสและเป็นผู้หญิงที่บุคลิกโตกว่าบางเวลาก็ดูเป็นน้องเราบางเวลาเป็นเพื่อนเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามซึ่งมันก็อาจจะหายากแหละแต่ถ้ามันคลิกกันจริงๆยังไงก็ต้องหาเจอจากนั้นพลก็ยกตัวอย่างคนดังที่ให้เราเห็นภาพของผู้หญิงในดวงใจของเขาได้อย่างชัดเจนค่ะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าดาราสาวนิชาณัฐนิชาแฟนสาวของหนุ่มโตโน่เป็นผู้หญิงที่ปลื้มและเป็นผู้หญิงที่มียิ้มสวยตรงสเปคเลยล่ะค่ะ